ของน้องแมว2ขวดของน้องหมาขวดหนึ่งของพี่ฝนเนี่ยก็เดี๋ยวใส่สลิงเอานะคะแต่ของน้องแมวแม่อ้อมคงต้องใช้พ่นเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะก็คงไม่ยอมกินกันแน่ๆเมื่อวานให้กินพ่นใช่ไหมคะพ่นเนี่ย ไม่ได้ ต้องใช้สลิงเมื่อวานแม่อ้อมทดลองใช้สลิงละโอเคสำเร็จเดี๋ยวแม่อ้อมจะลองป้อนดูนะคะ ไอ้ลุงมาเลยหนึ่งตัวมานี่เลย มานี่เลย ไม่ต้องร้อง อร่อยจะตายไป มาเลยเห็นไหมอร่อยใช่ไหมฮะ อร่อยจะตายพี่เมฆพี่หมอกนนอร่อยครับแม่บอกเลยว่ามันอร่อยเมื่อวานนี้เรากินดูแล้วมันอร่อยนะ อ้าปากด้วยอ้าปาก <laughs> มาเลยสนใจดีนะพี่เมฆ มันอร่อยลูกน้องฟ้าสนใจน้องฟ้าแลบลิ้นแผลบๆน้องฟ้าเก่งอ่ะน้องฟ้าเก่งแลบลิ้นแผลบๆแบบ พี่เมฆนี่จะเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากนี่แล้วบ้านเปื้อนแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่น่าจะป้อนทีหนึ่งเนี่ย พี่เมฆป้อนยากพี่เมฆป้อนยายากค่ะ น้องฟ้าน้องฟ้าอีกคนหนึ่งกินยายากน้องฟ้าอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ <laughs> ต้องข่มขืนกันหน่อย อร่อยไหมล่ะเอออร่อยนะเห็นไหมเข้าปากแล้วรู้ว่าอร่อยละ ฟ้าอ้าปากหลบ จบข่าวครับ ใครๆก็สู้พี่ฝนกับน้องต่ายไม่ได้เลย เป็นไงล่ะ ของพี่ฝนไม่ต้องพูดถึงนะคะเรื่องกินยา ง่ายอยู่ละและยิ่งหวานๆอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยแต่แม่อ้อมก็คงจะตั้งกล้องถ่ายไม่ได้นะคะก็คือ เดี๋ยวให้เขากินก็คือจบ พูดถึงความสะอาด แม่อ้อมก็ธรรมดานะคะก็ไม่ได้สะอาดมากอันนี้ผ้าเช็ดตัวพี่ฝนหลังจากที่เช็ดตัวพี่ฝนเสร็จแม่อ้อมก็จะแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วตอนเช้าแม่อ้อมก็ซัก กระบะทรายนี่ก็ตากแดดนะคะอันนี้ตากแดดแล้ว หลังจากที่ตากแดดแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมก็จะเก็บเข้าบ้าน อันนี้ถ้วยชามหมาแมวของในบ้านนะคะ อันนี้ถ้วยชามกระต่ายอันนี้ของแม่ อันนี้ถ้วยชามแมวจรนะคะทุกวันแม่อ้อมต้องเก็บมาล้างอย่างนี้ทุกวันนะคะของแมวจร แล้วของลูกเนี่ยก็คือน้ำเนี่ย วันละ3รอบ น้ำเปลี่ยน3รอบนะคะแม่อ้อมจะไม่ใช้ที่เป็นแกลลอนที่ตั้งๆเพราะว่าแม่อ้อมว่าน้ำหมุนเวียนมันไม่ดี จึงใช้แบบนี้แล้วก็ล้างแล้วถามว่าไอ้พวกนี้ไม่ทำแปลกเหรอคะไม่ค่ะ แล้วของเขาอะชามก็จะต้องเปลี่ยนชามอาหารเนี่ยคือเปลี่ยนเช้าเย็นนะคะพอเช้าก็ใบหนึ่งเย็นก็จะอีกใบหนึ่ง พี่ฝนก็เหมือนกันค่ะ ชามน้ำพี่ฝนก็คือล้าง ชามน้ำพี่ฝนจะมีใบเดียวแต่ล้างเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะแม่อ้อมบอกเลยไม่ได้น้ำที่ฝนจะเปลี่ยน2รอบเพราะพี่ฝนกินคนเดียวแต่น้ำแมวต้อง3รอบเพราะว่าเนื่องจากน้ำแมวเนี่ยมันจะมีทรายด้วย และอาหารนะคะ ถ้าสมมุติว่าเหลือแค่เนี้ยเนี่ย อันนี้แม่อ้อมตักให้ตั้งแต่เช้า4ช้อนเหลือแค่เนี้ยสมมุติว่ากินไม่หมดก็ <laughs> เป็นของไอ้ดำเกิน <laughs> ของไอ้ดำข้างนอกค่ะไอ้บักมืดค่ะนะคะ เนี่ยโวยวายแม่อ้อมจะไปอาบน้ำแล้วนะเนี่ยเพิ่ง4 โมงกว่าแล้วจะอาบน้ำแล้วคือหลังจากที่เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ เคลียร์เรื่องอาหารกระต่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมก็จะรีบไปอาบน้ำก่อนเพราะเดี๋ยวก็ได้เวลาทำความสะอาดต่ออีกแล้วเช็ดกรงทำความสะอาดกรง กระบะทรายก็คือจะมี2อัน อันนั้นสำหรับตอนกลางคืนแล้วก็อันนี้สำหรับตอนกลางวันนะคะ ทรายเนี่ยแม่อ้อมจะ คืออย่างนี้ พอหลังจากเปลี่ยนละ1ถุง ใช้1ถุงปุ๊บใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันนะคะ พอ1ถุงปุ๊บถ้าเกิดว่ามีการเติมนิดหน่อยหมดก็คือทิ้งนะคะ จะไม่ได้ปล่อยให้กระบะทรายนี่แบบโสไม่มีนะคะแม่อ้อมบอกเลยแม่อ้อมค่อนข้างเพราะว่าถ้าเกิดว่าสกปรกเขาก็คือป่วย เพราะว่ามันมี4ตัวเราก็ต้องคอยทำความสะอาดไล่พวกนี้มันไม่ได้เลยโดยเฉพาะพี่เมฆ กระบะทรายเต็มก็เรียกแม่คือเรียกหมดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไม่เอาเลยอ่ะพี่เมฆเนี่ยไม่ได้เลย ห้าม นะคะพื้นเปื้อนก็ไม่ได้ พื้นเปื้อนก็เรียกแม่ ทุกอย่างเรียกแม่หมด คือเด็กๆที่บ้านค่อนข้างสะอาดด้วยเขาจะขี้โวยวาย ถ้ามีอะไรเลอะเทอะเงี้ยเอาพื้นเลอะเทอะสกปรกมากมายเงี้ยเรียกเลย อ้วกก็เรียกค่ะถ้าใครอ้วกก็เรียก <laughs> ไม่ได้ไอ้พวกนี้มันไม่ได้เลยแต่พี่ฝนน่ะไม่รู้เรื่องหรอกค่ะไอ้ลุงหางตีหน้าแม่แล้ว นี่อยู่ชั้นล่างไงคะแม่อ้อมอยู่ชั้นล่าง งั้นดูมันดูมัน แต่มันก็ไม่ หือไม่อือกับไอ้นี่นะ ไม่หือไม่อือกับไอ้บักมืดนะเพราะว่าแม่อ้อมอุ้มไปแล้วใกล้ๆก็น้องฟ้าก็ ไม่สนใจมองมันเป็นเหมือนธาตุอากาศธาตุไปเลยอ่ะคือไม่มองมันด้วยนะ ไม่มองมันด้วยนะไม่สนใจมันเลยอ่ะ พออุ้มไปใกล้ๆไอ้ลุงก็เหมือนกันอุ้มไปใกล้ๆก็ไม่สนใจนะคะก็คือ อ่ะ รู้ งอก เหมือนเดิม จอมซอกแซก4 โมงกว่าแล้วแม่จะไปอาบน้ำแล้วอายุ แม่จะไปอาบน้ำแล้วยุ4 โมงกว่าแล้ว เขี้ยว พื้นถูทุกวันเนี่ยแม่อ้อมถูทุกวัน ไม่ถูไม่ได้ พี่ฝนก็เหมือนกันต้องถูทุกวันห้องน้องต่ายก็ต้องถูค่ะถูทุกวัน แต่บ้านแม่นะไม่ถูทุกวันหรอกค่ะแค่กวาดเฉยๆถูอาทิตย์ละครั้งเพราะว่ามันแม่อ้อมแค่เดินเข้าไปเดินเข้าเดินออกแค่นั้น แต่ของพวกแมวเนี่ยมันจะมีทรายนะคะจะมีทรายมีเท้าเขามีอะไรเขาเนี่ยมันจะเหนียวเพราะฉะนั้นต้องถูทุกวัน เนี่ยพื้นเนี่ยไม่ถูไม่ได้เลยต้องถูทุกวัน ตอนแรกมาเนี่ยชะแลกมันจะเงามากเลยนะตอนนี้มันหายไปหมดเลยอะ แล้วขอโทษนะคะพื้นข้างล่างนี่ลายคล้อยเลยอะพื้นข้างล่างเนี่ย นี่ก็เพิ่งถูพื้นให้อาบน้ำทายาเช็ดหู ยังไม่ได้ใส่ปลอกคอต้องให้แห้งสนิทก่อนเพราะว่าปลอกคอแม่อ้อมก็มี2อัน มีสีชมพูอันสีเขียวอันนึงพออาบน้ำครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วก็เอาปลอกคออันนั้นไปซักแช่ซักเหมือนกันค่ะแล้วก็ตากแดดให้แห้ง แล้วถึงจะมาใส่ให้พี่ฝน ไม่ถูไม่ได้โอ้โหแม่อ้อมไม่อยากจะบอกเลยวิ่งเข้าวิ่งออกคืนนึงนี่ กุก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  มันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลยทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นนอนหลับตา9 โมงกว่าค่ะ ดูมันดีค่ะ9 โมงกว่า นี่ตอนเช้ามา รักไหม รักมันไหมไม่รัก นี่ มันคนเดียวนะคะเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยนี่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 คนเดียวค่ะนี่คนเดียว เห็นไหมคนเดียว พันขาพันแข้งอยู่คนเดียวเนี่ย ดูความฉลาดของมันอะ คนอื่นเข้ามาไหมอะ ฮะคนอื่นมาไหม ฉลาดโอ้โหกีตากลางเลยไหนดูดิ ฉลาดนะมันอะ มาแต่เช้า แต่แม่อ้อมก็ให้มันนะอาหารเปียกเนี่ย ฉลาดกิน ฉลาดนะพอแล้วจะไปกินข้าวแม่อ้อมยังไม่ได้กินข้าวเลยวิ่งรถไปวิ่งรถมาซื้อของ